ดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะมาทำการทดลองชุบโลหะกันนะครับ
อุปกรณ์ก็จะมี
นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าถ้าจุ่มแล้ว
นี่ครับ copper sulfate ครับ
ครับเตรียมตัวนะครับ
อันนี้คือทองแดงครับ ส่วนอันนี้คือตะปูครับ จะมีอันที่ขัดสนิมและยังไม่ได้ขัดสนิมครับ แล้ว
ต้องรอ
แล้วก็อันนี้ก็คือโวลต์มิเตอร์ครับ
ต้องรอประมาณกี่นาที
เราจะเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ ขั้นแรก เอาตะปูที่ขัดแล้ว เสียบกับสายสีดำ ดำนี่คือแคโทดนะครับ ส่วนทองแดงใช้กับสีแดงแอโนด แล้วก็ขั้นตอนต่อไป
งั้นเดี๋ยวผมขอจบการ present เพียงเท่านี้นะครับ
จุ่มลงไปในน้ำ
บ๊ายบายครับ
จุ่ม อืม จุ่มเลย จับดิ
มึงมึงเปิดหรือยัง
จะเปิด พอจุ่มเสร็จก็เปิดนะครับ
อย่าเพิ่งเปิด เอาเลย
เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้เราใช้ประมาณ ห้าโวลต์นะครับ ความต่างศักย์ แล้วก็รอไปสักพักหนึ่ง หลังจากที่เรารอนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาดูตะปูกันนะครับ ก่อนก่อนอื่นต้องปิดโวลต์มิเตอร์ก่อน ขึ้นมาดูกันนะครับ นั่น จะเห็นได้ว่า ทองแดงจากอันนี้ มาเกาะที่ตะปูนะครับ เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าไอออนของโลหะ จะจะรับอิเล็กตรอนจากวัตถุที่ต่ออยู่กับขั้วแคโทด เกิดเป็น อะตอมของโลหะเคลือบติดบนผิวของชิ้นงานที่นำมาชุบนะครับ ขณะเดียวกัน โลหะที่ขั้วแอโนด จะเกิด ออกซิเดชัน ได้ไอออนของโลหะ ละลายอยู่ในสารละลาย เพื่อชดเชยไอออนของโลหะที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นอะตอมของโลหะขณะชุบ จึงพบว่าโลหะขณะชุบ เอ่อจึงพบว่าโลหะที่ขั้วแอโนดกร่อนไป ที่ขั้วแคโทดมีโลหะเพิ่มขึ้นก็คือทองแดง ในการชุบโลหะนะครับ แคโทด เอ่อต่อที่ขั้วแอโนดสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่ใช้ ต้องเป็นชนิดเดียวกันกับไอออนของโลหะ ชนิดที่ชนิดเดียวกันที่จะใช้ชุบนะครับ เอ่อ ก็เหมือนอย่าง อันนี้เป็นสารละลาย copper two sulfate อันนี้ก็ต้องเป็นทองแดงมันเป็นชนิดเดียวกัน ครับ
ครับผมสุดท้ายนี้ก็พวกเราก็ขอจบ
ขอบคุณครับ
เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ